เดินไปเดินมาฝนไล่ค่ะ <laughs> ก็เลยมาแวะ เติมพลังร้อน
Lawn, Ron,
เออ
and ฝนตก
ร้อนไอ้ฝนตก <laughs> นี่ลุงเติมพลังด้วยไอติมจ้า ส่วนแม่บ้านสั่งพาสต้า ชื่นใจไหม เออ เย็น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 
Yeah,
นี่
good. Not too sweet, not too sour.
เออ <laughs> ไม่เปรี้ยวไม่หวาน ขอบคุณค่ะ
Let's see what you think.
แค่เนี้ย <laughs>
Not too sweet.
คำแรกไม่มั่นใจ อื้อหือ น้ำลายแตก <laughs> ที่รัก มันสไลเวอร์ <laughs> โอ้ยน้ำลายแตก เปรี้ยวอ่ะ
Three.
Give back <laughs> คืนค่ะ อาหารเที่ยงมาแล้วค่ะ นี่เลยจ้า พาสต้าจ้า ทุกคนน่ากินอ่ะ
But this isn't for me, is it really?
Say again?
This isn't really for me.
No, this is my food, but you taste. อันนี้อาหารของแม่บ้านนะคะ แต่ลุงชิมค่ะ โอ้ร้อนไหม มีพาสต้าแล้วก็เราก็ต้องมีสลัดค่ะนี่
Yeah, you'll be fine with that. I've got some black pepper
Black pepper <laughs> ตกลงเป็นอาหารของเราเป็นของ
if you want.
เขาเนี่ย
I've got some salt if you want.
<laughs> มีทุกอย่างเลย นะ
And if you want a flick round the ear, I can give you that as well.
<laughs> เหมือนกินเองเลยอ่ะ มีครบทุกอย่างเลย โรยแล้วจ้าหนึ่ง ซองที่สองตามมา หลังจากนั้นโซยเลยจ้า ไงล่ะ อาหารเมีย แต่ลุงโซยเลยจ้า มีเครื่องครบทุกอย่างด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย ร้อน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 แซ่บ
Right.
เออให้สลัด นี่ลุงสลัดไม่เตะเลยนะ โอ้โห โอ้โห แซ่บจริงไรจริง ชิมไปสองคำแล้วนะ เธอกะชิมเอาอิ่มเลยใช่ไหม โอ้คำที่สามผ่านไป <laughs> ไม่มีการวางช้อนเลย
Except for
โอ้ก็มีเอามาเผื่อเมียด้วย โอ้ไม่ใช่ โอ้เผื่อตัวเองนี่นา แซ่บจริงไรจริง โอ้โห
I think your salad's better.
เนียน อุ่นอ่ะอุ่นอ่ะเอ้ย